รวบหนุ่มอินเดียตระเวนก่อเหตุชิงทรัพย์ในพื้นที่กทม.ได้เงินหลักแสน ถูกจับเหลือแค่ 50,000
Give me money. Give me money. Money.
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้ 26 พฤษภาคม ผู้เสียหายเข้าแจ้งความในพื้นที่ของสน.บางรัก ว่ามีคนร้ายเข้ามาชิงทรัพย์ร้านรับแลกเงินแห่งหนึ่ง ย่านถนนสุรวงศ์เขตบางรักกรุงเทพมหานครได้เงินไปหลักแสนบาท ล่าสุดทางสืบนครบาลติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว เป็นชายอายุ 23 ปีสัญชาติอินเดีย โดยผู้ก่อเหตุตระเวนชิงทรัพย์ มีการใช้รถจักรยานยนต์และอาวุธปืน ซึ่งก่อนที่จะมาชิงทรัพย์ร้านรับแลกเงิน เคยพยายามก่อเหตุชิงทรัพย์ทั้งในพื้นที่ของวัดพญาไกร ยานนาวา โดยในพื้นที่ของบางรักก่อเหตุถึง2แห่ง แต่สำเร็จเพียง1แห่งเท่านั้น ซึ่งหลังก่อเหตุผู้ต้องหาได้เงินไปประมาณ 100,000 บาท ทั้งนี้เดิมผู้ต้องหาไม่รับสารภาพ แต่ทางเจ้าหน้าที่พบของกลาง ทั้งเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ รถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุ และเจอเงินบางส่วนที่เหลือเพียงประมาณ 50,000 บาทเท่านั้น โดยผู้ต้องหาอ้างว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินเก็บของตนเอง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่มีการแสดงหลักฐานและแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ ก่อนจะควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนในพื้นที่ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป